สวัสดีครับ นิวัฒน์โซล่าเซลล์ วันนี้เรามาติดตั้งระบบ Hybrid off grid ที่จังหวัดตราด ตัวนี้เป็น Hybrid off grid เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ครับผม พร้อมแบตเตอรี่ Lithium ตัวนี้ไม่มีไฟฟ้าครับที่นี่ ใช้ไฟทั้งหลังเลยครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นครับผม แผง ตัวนี้เราต่อแผง mono half cell เก้าแผ่น ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ครับ อันนี้ไม่มีแดด สนใจติดต่อนิวัฒน์โซล่าเซลล์ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ครับ ขอบคุณครับ